น
คีไม่ไซเฟอร์แล้วล่ะคี
ไม่แบบนี้ชอบเล่นเฟส
อ๋อ ฝั่งนู้นเขาเดือดิสสองตัวนะเว้ย ระวังให้ดี
กลัวอะไร โหมีกูตั้งสามคนไม่ต้องกลัวหรอก
มึงแย่งเอาพันล่างอ่ะ กูยังไม่ทันได้ปรับความไวเมาส์หรืออะไรเลย ไปไปปรับข้างใน
แบบสิแต่ดีมึงกูไม่มีใครเล่นไม่ใช่ออมินี่วะ
มีตอนนั้นมีมีอยู่
Now it's just another graveyard.
ใช่หรือเปล่า
ก็ยังตายอยู่
อะไรอะไรอะไร กูกำลังอารมณ์ดีเพื่อน
ชอบเสียงถอนหายใจเมื่อกี้
ใครถอนวะ แก้วเหรอ
เน็กเล่นเน็กเล่นไอ้นี่เหรอบีเหรอ
ใช่ไม่รู้ว่ะจู่ๆก็อยากเล่นลุงอ่ะมันอารมณ์แบบไม่รู้ว่าตอนนี้กูอารมณ์ไหนก็ไม่รู้
ซีเช็คบุ่มเป็นไหม
ฮะกูไม่ได้ซื้อต้องซื้อเหรอ
<laughs>
อ้าวจะให้กูซื้อซีเลยเหรอไม่เอาแฟดเหรอ
ถามไปเฉย
ซื้อแล้วไม่รู้อ่ะ
อุ้ย ทำไมมาถึงกูจะแตกเลยเนี่ย
เอาละ
กำลังจะปาก็ไปเช็คใส่เลย
อุ๊ยโอ้โหไอ้เหี้ย
อือหือ
แล้วมาสุ่มมาเข้าหัวกู ดีครับดี
ย้ายได้นะเอาไม่ย้ายเอางั้นวางระวังแฮปเว่น
ได้อยู่ได้อยู่พี่
โอ๊ย มันมาใกล้
มันเอากำแพงเอ้ยมันฟันกำแพงอยู่เอากำแพงที่เรา
เอาเลยวะ
สวย
เอาสบู่มาถูมือ
One enemy remaining.
ลงล่างไปแล้ววาร์ปลง
ไม่เจ็บโค้ดวาร์ปลงไปละ เห็นอยู่แถวๆนั้น
เฮ้ยแก้วเปิดไมค์บอกใคร ถอนหายใจหนึ่งที ออกนอกไซด์แล้วเดี๋ยวตายกูระเบิด
เฮ้ยอย่าไปกลัว
Oh yeah, there's the adrenaline.
ซีมันเอาไว้เคลียร์ใต้หออะไรด้วยนะนี่รู้ป่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้กูกดปุ่มขวา
ไม่ไม่หมายถึงว่าเซียแบบซีนั่นแหละซีเคลียร์แบบตอนเล่นกันอะยิงลงพื้นอะข้างล่างอะ
อือฮึ
ใช่ไหมรู้ใช่ไหม
อ่าฮะ
<chuckles>
ถึงเวลาจริงก็ไม่กดหรอกแค่ต้องกดตรงไหนกดเอง
อะ <laughs> ตรงไหนกดเองกูจะเคลียร์ได้ยังไงมัน skill มึง
Forever!
เศษกลาง
เย็นเย็นเย็นแก้วแก้ว โมกอยู่ วาง ข้างๆเลยเหี้ย
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยลูกสอง เฮ้ยสุดยอดไอ้เหี้ยตาที่แล้วก็สุ่มยิงตานี้โดนลูกซองดีครับดี
เอานะแก้ได้อยู่
เฮเว่น
เยเว่นมีตัวหลังไม่รู้มีอีกป่ะนะยิงเคลียร์ไปตัวหนึ่งแล้ว ทำไมกูเหมือนได้ยินเสียงระเบิดซ้อนวะ
มึงดูไลฟ์ตัวเองหรือเปล่า
One enemy remaining.
โอ๊ยกดผิด
เสียงไอ้นี่กูปะเสียงกูเข้าปะ เดี๋ยวกูตั้งไมค์ให้ทั้งนั้นอะ
ไม่รู้เหมือนเมื่อกี้กูแบบหลอนๆอยู่ กูไม่ได้ดูไลฟ์ตัวเองในคอมด้วย <laughs> มันก็เลยไม่น่าจะมาซ้อนที่เสียง กู
Their sage is a coward hiding behind walls. Grow a spine already!
ยังไม่หายไอ้แก้ว
ใช่แล้วล่ะแต่ว่า เขาเรียกอะไรมันแพ้อากาศ
อะไร ลูกอะ
อ๋อ
อ๋อ เขาอัปเดตเทรนเขาเป็นโรคคิด
โควิดไงสัส
ต่อได้
โอ้ยติดผ่านสายแลนกูปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยเชี่ย
เอาแก้วได้เชอริฟเหรอ
ก็ตังค์จะได้เท่าๆกัน
โอ้โหโอดี
ตายแล้ว
ร้อยยี่สิบสอง มีกูวิ่งมาคนเดียวอีกแล้วสินะ ข้างหน้า มีเจ็ตจะตายแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย
ตายไปแล้ว
One enemy remaining.
โอ้ยมีมีอยู่หลังกำแพงนั่นแหละ
อ่า
ขอโทษเขากำแพงไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
แพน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 ได้ เออ
ใครเขาตันโดนกูวะเนี่ย
อย่าไปรู้
เฮ้ย
นีออนมันปาไปไงเมื่อกี้
ใครเขาตันโดนมึงวะ
เออ นั่นดิ
นีออนมันยิงไว้ก่อนตายเมื่อกี้
เออ ใครเขาตันโดนมึงวะมันมี
เออ
skill stun ในทีมตัวเราด้วยเหรอเนี่ย
นั่นสิ ไม่มีนะ ฝั่งเราไม่มีใครตัน บ้าเปล่า
มีแต่แผ่นดินไหวอะ
เห็นไหวนะว่าตันเหรอ
คิดว่าไงแก้วยังไหวไหม
เฮ้ยใครก็ได้เอาไปทีปืนเหี้ยเนี่ยโง่เกิน
อ๋อ โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหมาแล้วแลมโบ้
ไอ้เหี้ยกูอยากได้ skin นี้มานานแล้วไอ้จริงกูว่าจะถ่ายแก้วอยู่
ไปเลย ไป เออเกือบโดน เช็คไม่ได้สุดนะ ไม่ได้แดกหรอก
พี่ชีอยู่ไหน
อุ้ยโอ้โห
One enemy remaining.
ตายแล้วใช่ไหมโอ้โหเน็กสุดยอด
แน่นอน
เก็บเลยเก็บเลยตัวนี้ กำลังจะบอกว่าตัวนี้รอบก่อนแฟง <laughs> ปืนฟรีปืนฟรี
ฟรีเสย
คือเมื่อกี้กูเกือบโดดลง heaven แล้วเว้ยเลือดกูเหลือห้าไอ้เหี้ยดีนะกูเบรกทัน
เฮ้ยทำคอนเทนต์ไงไบร์ท
ไอ้ยิงนีออนเสร็จกูหันดูเลือดไง
อ๋อคอนเทนต์นะแต่ แต่ไม่มีคนเห็นเลยนะ
ใคร
กูดูอยู่
ใครโยนเวนดอลให้กูนะ
ใครวะ
ดู
ใจดีจัง
เฮียดู skin ก็รู้ละ
รีเวอร์ ของใครวะ
ของมึงปะ
ฮะของใคร
ของไอ้ไบร์ทของไอ้ไบร์ท
ไปโยนให้อะเนี่ยใจดีจัง
ใช่กูโยนให้เองอะ
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหลังของเหรอ
เฮียอะไรจะเชื่อ
เฮ้ย
โอเมนยังอยู่ในสโมกอยู่เลย
เจ็ดร้อยสองเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ลืมเอาหมาเข้าไปเช็คหลัง
ไม่หลัง
โอ้ร้อยเหี้ยไม่ตาย มีใครยิงโดนโอเมนบ้างปะ
มองข้างล่าง ไม่โดน
ไม่
ไม่โดน
มันเล่นในสโมกเมื่อกี้ ไปเล่นทางยาวกันหมดเลยไง
อ๋อเล่นสโมก เดี๋ยวเจอกูเหี้ยในสโมกเนี่ย
กูไม่ได้เอาหมาเข้าไปเช็คกำลังยิงแล้วกำลังจะ reload แล้วก็หมาเช็คแม่งสโมกหมด
โอเคไม่ว่ากัน
กลัวเข้าใจไม่ทันจะเอา E ไปเช็คในไซต์ A เมื่อกี้
ไม่งั้นเปลี่ยนไปเข้าบีป่ะ บีไหม
บีก็ได้ อุ้ย
เข้าเลยได้ปะ
ระวังนะขวาระวัง
ขวา อุ้ยจริงโอเคเลย
กำลังจะบอกให้มาแผนฝั่งนี้
เฮ้ยหลัง หลังบ้านไอ้เน็กหลุดเหรอ
กูเพิ่งมา
อ๋อโอเค
โหไม่มีกูก็เล่นกันได้กูไปทำไมนะ
กูตายไงไม่มีคนดูให้
ซื้อปืนให้หน่อยได้ปะ
หลังกูต้อง
แล้วอ๋อ
คือยังไงหมายถึงว่าจะเอา
รวยกันทุกคนครับจังหวะนี้ ไปเอกับเอกับเอไป
ต้องให้พี่ชายดูแลหลังให้
กูไม่เคยอยู่หลังเลยแล้วเอาจริง
เฮ้ย เมื่อกี้ไง
<laughs> นับเหรอวะ
นับดิแฟนนับไหมอะว่าหลังอ่ะก็หลังเนาะ นี่เป็นไง
ไอ้เหี้ยเปิดมาไม่ทันไรตายแล้วเหรอ
อ๋อเข้าใจให้หัว
ลอง A A มีเจ็ต
อุ้ย เหี้ยเอ้ยเช็คไม่หมด
อุ้ยหมาติดเขินว่ะ
อื้อหือไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกู ไปก่อนไปก่อน
Mark one.
One enemy remaining.
เคยแล้ววะ
มึงเก่งมุม A ใช่ไหมไอ้เหี้ย
เออเก่งชิบหายเลย
What will it be this time?
ที่เล่นมันเยอะเหมือนที่มึงชอบเล่นไซเอ <laughs> เราเล่นโอเมีย อุ้ย อันตินี่เก็บเอาไว้ใช้ตาเราถัดไปแล้วกัน แบบถึงเน็กลาวอ่ะแบบสลับฝั่งค่อยใช้แล้วกันเนาะ
เออเก็บได้เหรอ
ไม่ได้ ตรงกลางบีเมื่อกี้โอดีนเลยนะเศษอะ อู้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  แม่งสุ่มยิง มุมนั้นเล่นบ่อยนะเน็กระวัง
Flash out. Blinding.
อืม
Spike down A.
ขวาไป
โอ้
เฮ้ยหลัง
อยู่ซีตัวหนึ่ง
สี่
โอเมลูกซองไอ้เหี้ย กูก็ว่าเสียงไม่คุ้น
โอเมนวาร์ปเลย
เฮ้ยโอ้โห
Last player standing. Spike down A. Thirty seconds left.
อุ้ยเจ็บสัตว์
ขาหักนิดนึง
ถ้าโดดลงกล่องซ้ายไม่เจ็บแต่แม่งโดดยากชิบหายเลย
ไม่ยากขนาดนั้น
สำหรับกูอ่ะกูรู้สึกว่ากูโดดแล้วกูชนคือชนคานข้างบนตรงนี้ ไม่ชินกับการโดดที่แคบๆเฮ้ยซ้าย
เออ
อ่า
มันเอาหัวได้วะเชฟเกิน
หัวเหรอ
เออ
กูก็อุตส่าห์ไปดักข้างบนไม่มีใครมาเลย
I'll do my job, you do yours.
เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว
ตรงนี้ไง
ยิงเข้าไปสู้ได้อะเน็ก
เออ ปืนเทพไง
เออมาร์คมาร์คจุดให้มาร์คจุดให้นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย หนึ่งมุมซ้ายอ่าอันนี้มุมขวาอ่ะ
มึงเล่นกันเลยไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
โอ้อยู่ข้างประตูไอ้เหี้ยวาร์ปไม่ผ่าน กูจะวาร์ปกล่องใน
โอ้โหสโมกอีก
มันเดินมายังไงวะ เดี๋ยวเดินติด
Reloading.
ออกดีกว่า
เข้าไหนอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมันให้หัวกูเลย
ไปไหนแล้ว
นีออนโดนหัวแต่ไม่ตายอะโอดีน
เอมา เฮ้ยมีมีมี โอเค
ไอ้คีตัวเดียวเอ็ดแล้วไป
เลือดเจ็ดอ่ะดิ
ชุบชุบได้ปะกาลาดหรือว่ากลางก็ได้
Thirty seconds left.
อืมจะเดินกลับ
ถ้าชุบกาลาดเล่นซีเลยก็ได้นะให้ให้คียูเอ
ที่ไหนวะ
ตรงนี้ตรง นี้
One enemy remaining.
ชุบเราวิ่งเข้าซีอ่ะ เราก็วิ่งเข้าซีเลยไอ้เหี้ยปืนหาย
เอออยู่นี่
Seconds left.
เออเออ
หกสี่หกสี่
โอ้ยช่วยด้วย
ชิบหาย
Spike down, C.
แม่งทันได้ไงวะ
เรียบร้อย
เฮ้ย
กู ว่าแล้ว
Last player standing.
โอ้ มันทันด้วยไอ้สัส
ว่าจะบอกให้มากลางอยู่แต่แบบช่างมัน
มันยังจะอุตส่าห์วิ่งทันอีกนะไอ้เหี้ย
เออ
บื้อ
เกือบตายหาหลายรอบ <laughs>
มันไม่ได้ใช้วิ่งหมดแล้วเหรอ ไอ้หลอดวิ่งมันอะ
มันฝืนได้ไม่ใช่เหรอหลอดวิ่งอะ
มันฟื้นได้แต่ว่ามันเพิ่งใช้ไปไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นนะ
รู้สึกว่าตอนแรกมันใช้ไปตอนที่ไอ้คีมันไปเอง
You want to play? Let's play.
นี่ไง โอ้นี่ไงสัตว์
โอ้ยไม่ทัน
ในสองกระบอก
โอ้ออกข้างๆกูโดนอีก เยนาวาไปหลังหินเลย มันก็มีที่เดียวแล้วล่ะ
แชมเบอร์มันเล่นมุมซ้ายนะก่อนหน้านี้
ซ้ายขวาดิ
พี่อย่างนี้กูรู้สึกว่ามันเยอะไปเปล่าวะ แปลกแปลกๆว่ะ
เอาแพนเลยแพน โอเมนวับมาอยู่ข้างๆ
ที่ไหนวะ
ข้างไหนข้างซ้ายวะ
หลังกล่องเนี่ย
อ้า
โอ้ยกระสุนหมด
กลางกลางไอ้เหี้ยกระสุนหมดอีก
อยู่นี่อยู่ หลังวินโดว์หลังวินโดว์ โอเคจบ
เนี่ยเหรอ
โอเค เก็บออกไปเลย
ไหนวะ
ออกอยู่กับโอเมนอะ
เดี๋ยวเขาเขาเก็บเขาเก็บ
นี่ก็หาไปเลย
อ่ามีใครเล่นไหมโอเค
เออ
นี่ก็หาไปเถอะ
เก็บออฟไปเถอะ
จ้องทุกกระบอกเลยเมื่อกี้
เออ
หาออก
เก็บออฟไปเถอะ
กูก็ดูก็จ้องกล้องมึงไงกูก็เลยบอกไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เฮียเมื่อกี้มันเอากูสองที่เลยไปยิงมันสามสี่ตัว ไม่ปล่อยกูเลย
อุ้ย
ผมจี
เหี้ยมันไปแม่นเหี้ยมานี่ อ๋อ พี่ลองเจ็ตนะแม่งแม่นจัดเลยเหี้ยช็อตเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหวย
เข้าหัวเลยนะแต่ว่ามันทะลุนะ
One enemy remaining.
โอ้โหแล้วมันยิงไอ้ไบร์ทไม่โดนเลยกูงงมาก
จริงยิง
กูงงมากนะ
ยิงกูเนี่ยยังคม
ยิงกูแม่นมากไอ้เหี้ย
อุ้ยออบ ออบกระบอกนี้
ไอ้ไบร์ท วาร์ปไปยืนนิ่งๆยิงไม่โดนกู
นี
ตาม
่ออบ
งงนะ
ตามสภาพ
แก้วไม่เอาออบแล้วเหรอ
ไอ้แก้วออกไปแก้ว
แอลออกไป
ยอด ผลักภาระชิบหาย
ผักผัก
เฮ้ย drop ปืนด้วยโอ้โห
ผักหมดอะ
ไอ้เน็กไม่เอาด้วย <laughs> ปืนไม่มี skin อะรัดเราแล้วถือไปเลยเต็มเต็ม
ร้านลาวนี่เข้าไหนดีวะเนี่ย
Concussing!
I'll find you. Marked one.
อุ้ย
ไปหน้ามึง
โอเมนไม่เข้า จะเอาจัดมาเล่นเหรอโง่
จัดจาดีดา
Blasting!
ใน Windows มีตวง โอ้หกสี่หกสี่
เฮีย สองตัว อ๋อไม่ใช่โอเมนตายหาไปแล้วแอสซิส
ตัวเดียวตัวเดียว โดนไปหกสี่ เข้าหัวแต่เป็นนัดที่ทะลุ
กี่ damage อะ
หกสิบสี่
Dead.
นี่มันเก็บให้วะ ยังเอาเลยพี่ชาย
โอเค
หรอ ย่อม
เหลือในนี้ไม่เอา เนี่ย
One enemy remaining.
เฮ้ย
สวย
เฮียพี่เขาเอา
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งสองตัว
ไอ ตรงนั้นเลยตรงนั้นแหละ
ไอชิบหาย
ระวังแฮปเว่น
สบายแล้ว กูไปละ
ทีบอกกูมีอติ
เล่นนอกไซด์ละ ชิวชิวปะวะ
ชิวชิวเปล่าวะ
วาร์ปหนีไปแล้ว
วับลงจากแฮปเว่นไปไหนโอเค
เออไปอยู่ในใจ
เป็นหมื่นล้านคำ
เฮ้ยทำไมไปอยู่ในใจหมื่นล้านคำ
บาทอ่ะ
Switching sides.
If you're not being shot at, you're doing something wrong.
โอ้ย
คุณเล่นง่ายไปใช่ไหมเบื่อเหรอเราอะโอ้ยเนี่ย
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs>
ชีวิตกูเหี้ยวันนี้กูไม่ได้กินกาแฟแล้วกูรู้สึกกูเพลียทั้งวันเลย กูติดกาแฟจริงเหรอเนี่ยบ้านะ
เฮ้ยอ้างอ้างอ้างกาแฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กันไหนดีกันตี
ไม่รู้อยากกันไหนอะพี่
กันเอ อ่ะ
พี่อยู่ไหนอะพี่บอกผมสิพี่
กัน เอ้ากันเอก็ได้อะ เช็คง่ายกว่า <chuckles>
แฟร์ยืนกำแพงฝั่งนี้มันจะกระโดดขึ้นไปได้นะ
เฮ้ย
แล้วแล้วแต่
นี่นี่นี่ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เออแล้วแต่ว่าแบบ
แล้วแต่
แล้วตั้งเป็นแล้วตั้งเป็นแนวตั้งอ่ะ
ไอเนี่ยได้
เออเออแล้วแต่แล้วแต่
อ่ะฮะตั้งเป็นแนวตั้งแล้วก็วางมันจะกระโดดขึ้นกล่องได้
มีมาเอนะมีมามีมา มีวิ่งมาเออยู่
เข้ามาแล้ว
เพื่ออยากกระโดดขึ้นกล่องไปเล่น
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมาแล้ว
กำลังไปกำลังไป
เออแบบไปอยู่
ข้างล่างล่าง ล่าง tower ตัวนึง มันไปเล่น short ใกล้ๆไอ้ใบเลย
โว้ยเอ้ย smoke แบบ
Spike planted.
แม่ง smoke เหลือรูให้กูด้วย
เบอร์เจ็บ
เนี่ยมันก้มยิงใต้ tower ไป ดีอะ
โอ้
โอ้โอ้
อ๋อ โว้ยเอ้ยปืนเหี้ยนี่อีกไอ้สัตว์
เอ้ยมันต่างตรงไหนวะ
อุ๊ย
อ้า
หลังหลัง tower ใต้ tower
โอ้ยลูกหมด
ได้แล้วเว้ยพี่
One enemy remaining.
โอ้โหมันยิงพี่เน็กไม่ตายกูเหลือจะเชื่อ
ตัวนี้ไม่มีข้อมูล
ระวังระวังยืนซ้อนกันระวัง
Last
เออหลัง
เฮ้ยหลัง
หลัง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 
ไม่วิ่งไปแล้ว
มาแล้ว เอ้ย
โอ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
อะไรไม่เป็นไร
ทำไมผมมันชักกระตุกอย่างนั้นวะ
ที่
กูไม่รู้ว่าอยู่หลังหรอกงั้นกูเข้าไปหลบมิดบิดหน่อย
เหี้ยมันขยันเล่นกันดีนะไอ้ปืนส้นตีนพันนี้เนี่ย
หลุดโผล่
โดนอะไรวะ
อะไรช็อตตี้อะเหรอ
อ๋อช็อตตี
เออ
มันปืนเทพนะ
กระโดดไม่ดี
โอ้ย ไอ้สัตว์ น่าเบื่อชิบหาย
ไม่รู้ว่ามันต้องยิงยังไงอะแต่มันยิงจากข้างบนลงมาข้างล่าง
กูเบื่อไอ้เหี้ยปืนโอ้โหย
รอบนี้ขี่เดี๋ยวกูยืนอยู่กับมึงเลย
ไอ้สัตว์ หยิดกูหยิดเลยไอ้เหี้ย
ปืนเทพไอ้เหี้ยคนเทพเขาเล่นกัน
เจอปืนพันนี้ยิงนี่หงุดหงิดจัด
มีกูโหเฮียแล้วไม่อยากเจอไอ้เฮียนี่เลยวะ
ปืนโง่ไอ้เหี้ย
มังกรตีเหรอ่ะ
ซีเยอะมากซีเยอะมากซีเยอะมาก
ไม่อยากเจอไอ้เหี้ยนี่คืออะไรอะ
กำลังไปกำลังไป ชิบหาย
โอ้ย
นี่ไง
เข้าเร็วด้วยนะ
ใช่มันก็เข้าอย่างนั้นกับกูเนี่ยแหละ โอ้โฮ
Spike planted.
เจ็บจุงเบย
หิว
โอ้ยเหี้ยบูลด็อก
โอ๊ย
Last player standing.
ยิงแรงจังไอ้เหี้ย
Spectre มัน <chuckles> อ๋อ
โอ้ยเหี้ยพ่อไงสัตว์
เป็นอะไรอะ
นิดเดียวแก้ว
Somebody help me เมื่อกี้ <chuckles>
โอ้ ภาพหาย
ยิ้มอ่อมแอม
มันต้อง ต้อง Phantom ว่ะเล่นไอ้พวกที่
เดี๋ยวกูยืนเองฮะ
<laughs> Phantom ไม่น่าไหว ยังดีกว่าทีมเมื่อวานนะ <chuckles> ที่เราเจอ
โอ้โหเมื่อวานนี้มันไม่ใช่ยิงสู้ไม่ได้เลย
<laughs> มี
มีไหนวะเอเหรอ
เอ
Enemy down. One enemy remaining.
มันอยู่ข้างล่างมีนะ
ที่วาร์ปอยู่นี่
อ๋อกำแพงตรงนี้ขึ้นไปแล้ว
We'll catch them. Where are you?
<laughs> กูจ่ายทุกอย่างอะ <laughs>
Reloading.
เน็กเน็ก ฮัลโหล เน็ก
เฮ้ยไม่เอาอ้าว
<laughs>
<laughs>
เออ เออ
ไปขี้เหมือนเดิมไปเช็คไปเช็ค
โอ้โห
ให้มึงไปเช็คเดี๋ยวกูสูตรเดิมกูอยู่บนกล่อง
เมื่อกี้ดีนะรูดคนละตัวเฮียไม่งั้นกูแตก
เฮ้ย
โหสี่มหาศาล
เองเงียบเองเงียบ
สี่อะไรเอเอเงียบเอเงียบอะไร เอออยากเอา
โอ้ข้างๆไอ้เหี้ยแปดแปดแชมเบอร์แปดแปด
กูต้องถอยไปนะ
โอ้
กูกลับมาเล่นบีไปเอนะ
ให้เต็มหัวเลยนะ
เออได้ตัวซากพอดี
Spike down, C.
ปืนเทพ
เจกันไอ้เหี้ย
I'll find you. Still waiting. Spike planted. One enemy remaining.
อีกตัวอยู่หลังกล่องเขียว ขนาดเห็นยัง เออ
กูอะ นักเวทไอ้เหี้ย
บ้านะเฮ้ยหยิบหยิบโอดีนให้กูหยิบโอดีนให้กู เออสวย
โอ้โหนี่เป็นไม่กี่ครั้งแล้วเนี่ย
พี่ดูชอบนะเจกันเนี่ย
ใบปืน skin นี้มันสวยจริงๆนะโอดีนนะ
แล้วแม่นด้วยนะไปยิงตัวที่กูซากไว้ด้วยนะแล้วแม่งแบบเหมือนเจาะจงอะ
ขอเลยขอเลย
เจกัน
Anyone feeling generous?
เฮ้ย มันไม่ไหวแล้วไอ้เนี่ยมันหมายถึงว่ามันไม่ไหวแล้วปกติมันเอา skin นะ
อ๋อ
มันวิ่งใส่อย่างนั้นนะพี่กูสารแม่งไม่สน
กดรู้ skill อ่ะ
เขาได้เลนะเทพสงครามมาตอนนั้น
อ๋อ มามากันมากันกาลาดให้หน่อย แฟร์วอลให้หน่อย
มี
thank you
เอ
โอเคได้ยินละ
โอเค
ทะลึ่งหน้าเยอะไอ้สัตว์ตายไปก่อนซะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาละเข้าเอแล้วนะ
You will not kill my ally.
สวย
Spike down A.
ไอ้เจ็ตกับไอ้เศษอยู่นู่นเลยหน้าเอ
ต่อไปรอบนี้
บอมแบบนี้นะ
Where are you?
โอ้โหวิ่งใหญ่เลยเออคียิงทะลุไป
อยู่โกรธใครมา
บ้าพลังจังวะฮะ
ไม่รู้ไปโกรธใครมา
One enemy remaining.
อุ๊ย
โอเค ตายสองรอบ
Thirty seconds left.
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยมาแล้วแผ่นดินไหวยิงยิงเออ ไอ้เหี้ยเกือบตายไอ้เหี้ย
บ้านะ อย่าเอ้ยดีนะชาร์จทัน
เราโดนสตัน เรา เราโดนสตันเราก็แค่นิ่งไว้ <laughs> เราก็แค่นิ่งไว้
นิ่งไว้แล้วก็ไม่มีใครมาเช็คมุมมึงด้วยนะ
เออจริง
ทุกคนล้วนแต่พุ่งเข้ามา
เราก็แค่นิ่งไว้
โอ้ยกูอะไรอย่างชอบเลยมุมนี้กับปืนนี้
ทำไมเราไม่เช็คมุมอะพี่
นั่นเลย
พี่ตอบเขาไปสิ
เออนั่นสิเหตุผลของการไม่เช็คมุมนะ
<laughs>
คำตอบของคำถามนั้นอ่ะ อยู่ในคลิปผม
มีมาไหมมีมาไหม
เช็คกลาง
ไม่เห็น
To play, let's play.
ยิงทะลุไปเฉยนะ ไม่มี
สโมกปิดให้มันจะได้ไม่กล้า กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยใจเย็น
โอ้ยเฮีย
เล่นกลาง
เออ
เออไปแล้วมั้ง
ไปละละไปหาไอ้นั่นละไอ้ลัมโบ้ละ
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยทะลุ
ลัมโบ้ตายแล้วมึง
เฮ้ย เหี้ยแลมโบ้รอก่อนดิ เออเหี้ยมึงเล่นอะไรอะเทียบสงครามปืนรถถัง
บ้า
กูทำอะไรอะ
ไม่ตก
ซีหมดเลย
อ้าวขอบคุณครับ
เฮ้ยเหี้ยเทียบสงคราม
เฮ้ย
เฮ้ย
เย้
ไม่มีคนตายในตานี้ไม่น่าเชื่อ
เออจริง
รอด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 ทุกคน
อืม
บ้านะ